ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้คู่สู้คนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อครับพี่น้องณตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เราก็มาเป็นคนกกกอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> บูมน้อยจะเป็นคนกกกอกเด้อนะครับผม <laughs> วันนี้มาขายหมึกสดย่างอยู่ที่บ้านลุงพลป้าแตนนะครับผม ตอนนี้บูมน้อยก็ยืนโกโดเนี่ยอยู่หน้าบ้านป้าแตนนะพี่น้องครับบ้านลุงพลครับผม บูมน้อยก็ยืนกระโดดอยู่นี่แหละพี่น้องครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาขายปลาหมึกสดย่างบ้านลุงพลป้าแตนวันนี้ก็จะมาขอบพระคุณ FC จากมาเลเซียนะครับผมขอบพระคุณ FC พี่คนสวยจากมาเลเซียนะครับผมไม่ประสงค์เอ่ยนามนะครับผมเอ่อพี่เพิ่นอยากปิดทองหลังพระเนาะนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่โอนเงินมาให้บูม หนึ่งพัน บาท เลี้ยงพี่ๆยูทูบเบอร์บ้านลุงพลป้าแตนนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม สวัสดีพี่โจ้กกอกด้วยนะครับผมวันนี้มี FC บูมโอนเงินมาให้ หนึ่งพัน
ครับ
ให้บูมน้อยย่างปลาหมึกเลี้ยงพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับเดี๋ยวรอพี่ๆยูทูบเบอร์มาครบ
ครับ ครับ
บูมน้อยก็จะแจกปลาหมึกย่างนะครับผมแต่
ครับดันพี่บูมน้อยด้วยนะครับ ดันเยอะๆนะครับฝาก
ครับ ขอบพระคุณมากเลย
ฝากพี่บูมน้อยด้วยนะครับ
ครับพี่
ช่วยดันด้วยนะ
ครับพี่โจ้กกอกนะครับผมเดี๋ยวบูมจะพาไปดูหน้าร้านหมึกย่างบูมนะครับขอบพระคุณ FC พี่สาวคนสวยนะครับผมอ่าร้านหมึกย่างบูมนี่ก็จะอยู่อันอยู่ข้างๆบ้านลุงพลนะครับผมตรงนั้นจะเป็นบ้านลุงพลนะครับแต่ร้านของบูมก็จะอยู่ใกล้ๆนะแหละพี่น้องใกล้ๆบ้านลุงพลเลยนะครับผมเราก็จะมาหาแม่ค้าปลาหมึกย่างนะครับ นี่ไงแอนแอนร้านบูมหมึกย่างนะครับ
แม่กินได้แซ่กูอะผัด
ร้านนี้แม่ค้าสวยบอกเลยว่าแม่ค้าสวยนะบุญแล้วบุญแล้ว
ดังใช่ปะ
ยอ
รู้สึกยังไงครับวันนี้มี FC อ่าโอนเงินมาให้นะครับเหมาหมึกย่างเป็นไงบ้าง
ดีใจแล้วก็ดีใจกับพี่ๆทูเบอร์ยูทูบเบอร์ด้วย เพราะว่าอิ่มท้องด้วยเราก็ได้บุญคนให้ได้บุญ
ครับผม
คนรับก็อิ่มท้องค่ะ
ใช่ครับผมผู้ให้ก็ได้บุญนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณพี่สาวคนสวยจากประเทศมาเลเซียโอนเงินมา หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวเย็นนี้บูมน้อยก็จะจัดการย่างปลาหมึกนะครับผมรอพี่ๆยูทูบเบอร์กลับมาจากลุงพลก่อนนะครับเพราะว่าพี่ๆยูทูบเบอร์บางบางส่วนก็ไปกับลุงพลนะครับผมลุงพลไปนครพนมอยู่นะครับตอนนี้นะครับผมบูมน้อยก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้พี่คนสวยจากประเทศมาเลเซียนะครับผมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อนะครับผมนะครับผมบูมน้อยก็ขออวยพรนะครับผมให้พี่คนสวยจากประเทศมาเลเซียนะครับที่โอนเงินมาให้เอ่ออุดหนุนนะครับถือว่าอุดหนุนหมึกย่างบูมแล้วก็เอามาแจกนะครับจะได้เอาหมึกย่างมาแจกพี่ๆยูทูบเบอร์ด้วยนะครับผมถือว่ามาอุดหนุนบูมนะครับเอ่อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะครับอย่าเจ็บอย่าจน อ่าถูกหวยด้วยนะครับผม <laughs> อ่าแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนเดินทางไปไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมขอบพระคุณพี่จากมาเลเซียมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเย็นนี้บูมก็จะย่างปลาหมึกให้พี่ๆยูทูบเบอร์ทานนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยวเราอ่าค่อยมาดูคลิปอีกครั้งนะครับใน อ่าตอนบูมย่างปลาหมึกนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยจะอ่ามาถ่ายตอนย่างปลาหมึกอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับพี่น้องก็รู้สึกดีใจ ดีใจมากๆเลยนะครับบูมเอาหมึกย่างมาขาย ไม้ละห้าบาทสิบบาทได้พี่น้องเห็นบอครับผมขายอยู่หน้าบ้านลุงพลเลยนะนะครับผม นี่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 พี่น้อง อันนี้ห้าบาทนะ หมึกย่างหนาๆเลยนี่ เนื้อแน่นๆเลยพี่น้อง อันนี้ก็ ไม้ละสิบบาทครับผมอันนี้จะเป็นคางผสมกระดูกอ่อนนะครับ เป็นคางหมึกนะครับมีเนื้อแล้วก็มีกระดูกอ่อนนะครับผมบอกได้เลยว่าไม้ใหญ่มากปลาหมึกเรานี่ก็แช่ ก็คือล้างล้างเกลือนะครับเค็มตัดเค็มแล้วก็แช่น้ำมะนาวแล้วก็น็อกน้ำแข็งนะครับกรอบเด้งแน่นอนพี่น้องครับผมอันนี้เราอาจจะเห็นมันเล็กๆเลยพี่น้องแต่ว่าเราเอาไปย่างเนี่ยคือแบบมันจะเด้งปุ๊ขึ้นมาเลยมันจะพองตัวขึ้นมาเลยพี่น้อง
นี่สุกแล้วจะเป็นลักษณะ
เออนี่นี่สุกแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม นี่ปลาหมึกย่างสุกแล้วจะเป็นลักษณะนี้เราจะย่างด้วยไฟที่แรงนะครับผมเห็นป่ะพี่น้องอื้อหือ อื่นน้ำลายแป๊บ เป็นแต่แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้หนวดปลาหมึก
ค่ะขอบคุณค่ะ
หนวดปลาหมึกยักษ์นะครับผม โอ้โหเจาะตาออกเรียบร้อยแล้วนะครับ สิบบาท นะครับซื้อสิบไม้ก็หนึ่งร้อย <laughs> ช่วงนี้แถมช่วงนี้แถมก่อนค่ะที่จะอันยากนิดนึงเพราะว่าอันนี้ยังเกาะอันของของทะเลมันแพงไหมพี่น้อง
เราขายไม้ใหญ่ด้วย
นี่นี่ไม้ใหญ่พี่น้องบุ้งหน่อยเห็นไม้ใหญ่เด้อนี่เด้อ นี่นี่นี่เห็นบ่พี่น้อง ไม้ละสิบบาทนะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเปิดประอบออกมา
แดงจึงคืง
แดงจึ้งครึ่งพี่น้องครับผมตามจริง
แต่ว่าไม่เผ็ดมากนะ แต่ว่าจะกลมกล่อม
ไม่ เผ็ดกลมกล่อมธรรมดานะครับผมก็เผ็ดธรรมดาอ่าตามจริงเราจะมีสองน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มหวานด้วยแต่ว่าวันนี้บูมไม่ได้ทำมานะครับบูม บูมลองเอา เอามาลองดูตลาดก่อนนะครับผม นี่พี่น้อง signature ได้พี่น้องนี่กุ้งเผาได้พี่น้องสิเอาให้เบิ้งพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม สิบบาท กุ้งเผาสิบบาทนะครับผม
อันนี้วันนี้จะจะจะเผากินแล้วเพราะมีมี FC ส่ง จะได้กินแล้ว
นะครับผม สิบบาทพี่น้องกุ้งเผานี่อันนี้กุ้งจากกาฬสินธุ์กุ้งจากเขื่อนลำปาวนะครับผมไซส์ยี่สิบแปดตัวโลได้พี่น้องนะครับบอกได้เลยว่า แซ่บนะครับ มีไข่กุ้งด้วยนะครับผม นี่กุ้งเผานำตัวละสิบบาทนะครับ ถ้าวันนี้กระแสดี อ่า การตอบรับดีจากลูกค้าบูมน้อยก็จะ เตรียมมาเยอะๆนะครับผม ตอนนี้ก็รอลุงพลอยู่นะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ FC จากมาเลเซียของเราด้วยนะครับผมที่โอนเงินมาวันนี้นะครับผม รอบๆบ้านลุงพลก็จะมีประมาณนี้พี่น้องนะครับผม อันนี้ก็จะมี ร้านผ้าพื้นเมืองด้วยเด้พี่น้อง หลักๆก็คือผ้าพื้นเมืองนะครับ เป็นของที่ระลึกนะครับผมตำแหลกป้าถอนกับยายจำลองนะครับยี่สิบบาทครับผม อืม นี่แหละก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องครับผม แล้วก็ อ่า จะมี อ่า ร้านขายลอตเตอรี่ มีร้านขายลอตเตอรี่ด้วยพี่น้องครับผม นี่ ร้านขายเลขก็หลายหลายพี่น้องครับผม <laughs> นี่จะข้างหลังบูมนี่ก็จะเป็นหน้าบ้านลุงพลนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ้านลุงพลนะพี่น้องข้างหลังบูมเนี่ย นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวบูมจะพาเดินไปดู อ่า แม่ตะเคียนโสระพีนะครับผม อันนี้บูมก็จะทำเป็นคลิปหนึ่งคลิปนะครับ อาจอาจจะทำคลิปไม่เยอะบูมจะ ไลฟ์สดซะส่วนมากนะครับผมแต่ว่าไลฟ์สดบางครั้งภาพมันไม่ชัดบูมก็เลยขอทำคลิปสักคลิปสองคลิปก่อนนะครับผม นี่ครับพี่น้องเจ้าแม่ตะเคียนโสระพี ก่อนที่บูมจะขายหมึกสดย่างบูมก็เอาหมึกสดย่างมาถวายเจ้าแม่ตะเคียนแล้วนะครับผม บรรยากาศดีๆพี่น้องนะครับ แล้วก็องค์พ่อปู่นาคานะครับผม ตอนนี้แขกก็มาเยอะครับผม คือคนคนมาหลายไหมพี่น้อง คนทยอยมาไหมพี่น้องเว้าไทยโดนบ่ได้นะครับบูมน้อยเจ็บกกลิ้นนะครับผม <laughs> ดีดีนะครับผม แหม ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับ พวกร้านค้าแบบหลายพี่น้อง ร้านค้าก็เยอะนะครับผมก็จะมีรถทัวร์รถตู้มาเรื่อยๆ วันนี้คนเดินทางมาทั่วประเทศเลยเด้พี่น้อง คนมาแต่ทั่วสารทิศ วันนี้ก็มาจากสระบุรีกำแพงเพชรก็มี กรุงเทพก็มี มาจากร้อยเอ็ดบ้านข่อยก็มีเด้พี่น้อง คนบ้านข่อยนี่มีแต่ผู้หน้าตาดีๆเด้เบ้ย <laughs> ดีดี <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอเคพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับผม ขอบพระคุณพี่ FC คนสวยของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ฝากกดติดตามกดซับขา subscribe ให้บูมหน่อยด้วยครับพี่น้องครับผมเจอกัน ในคลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณหลายพี่น้องสวัสดีครับผม